ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณตั้มได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่9กันเลยครับสวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ยังไม่ได้หลับใช่ไหม
ใช่ครับพี่ปกติก็ไม่ค่อยได้นอนเลยครับ
นึกว่าไอ้พวกคนบาปนี่โทรไปปลุกอีก <laughs> นายคุณตั้มสบายดีนะ
ก็มีไอไอบ้างพี่ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
เป็นไร
แล้วติดครับพี่ติดสาวที่โรงพยาบาลครับ
ครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลเป็นเรื่อง อีกอันหนึ่งเหรอ
ใช่พี่เป็นอีกคนหนึ่งครับไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพี่ เอางี้พี่วันหลังเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องสาวพยาบาลให้ฟังได้ไหมครับพี่
ได้เลย
วันนี้ขอเล่าเรื่องนี้ก่อนนะครับ
โอเคได้ครับผม
ผมเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เรื่องนี้มันเกิดอยู่ที่ อำเภอหนึ่งครับ ผม ทำงานเป็นอาชีพนักร้องในผับ แห่งหนึ่งครับในอำเภอนี้ ซึ่งเวลาผมเข้าทำงานเนี่ย ผมต้องจอดรถไว้อีก ซอยแล้วก็ต้องเดินอ้อมเข้าหลังร้านครับ
ครับ
ซึ่งด้านหน้าผมเนี่ย ที่ผมหันหน้ารถไปมันจะเป็นแม่น้ำครับและขวามือ ที่ผมจอดมันจะเป็นโกดังร้าง ซ้ายมือมันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็ห้องน้ำเก่าๆ ไม่มีคนใช้มานานแล้วครับ
ครับ
ซึ่งบรรยากาศมัน ก็น่ากลัววังเวงมากเลยครับ
ครับ
ผมก็จอด รถในซอยนี้ทุกวัน ช่วงแรกๆมาทำงานมันก็ไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ก็ ทำงานปกติก็ไม่เจออะไร จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งครับ
อืม
เหตุการณ์ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมเลิกงานวันนั้นครับ
ครับ
ปกติผมกับเพื่อนๆเนี่ยกลับบ้านตรงเวลากัน
อืม
บ้างนะครับ เพื่อนๆเนี่ยกลับตรงเวลากันตลอดเลยส่วนผมเนี่ย
ครับ
ก็มีบางวันกลับช้าบ้าง
เออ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 
และวันนั้น ก็เป็นวันที่ผมกลับช้าอีกหนึ่งวันครับผม
ครับ
แต่ในคืนนั้น ที่จริงผมก็นัดกับเพื่อนๆไว้ว่า เลิกงานเราจะไปกินหมูกระทะกันต่อ ครับ แต่ผม ก็โดนสาวๆที่มาเที่ยวครับ เรียกไปหาที่โต๊ะครับ ด้วยความที่ผมเป็น คนแคร์เพื่อน
ครับ
และรักเพื่อนมากๆผมก็เลยปฏิเสธอย่างไม่ลังเลตอนนั้นเลยครับ
อ่า
แต่ผมไม่ได้ปฏิเสธสาวๆนะครับ ผมปฏิเสธเพื่อนครับผม
<laughs> เดี๋ยวนะ
จริงครับพี่ผม ปฏิเสธเพื่อนครับเพื่อนก็นั่งรอกัน
เออ
ยุงกัดแต่ว่าผมก็บอกให้เพื่อนกลับไปเลยครับผมจะกลับทีหลังครับ
ครับ
ผมก็อยู่นั่งดื่มนั่งกินต่อพี่จน
อืม
ได้ที่พี่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับผม
อืม
ทีนี้แหละครับผมก็ต้องเดิน ไปหลังร้านคนเดียวครับ
คนเดียวเลยเหรอ
ทีแรกผม ก็ไม่คิดว่าผมจะได้เดิน
ครับ
มาคนเดียวหรอกครับผมคิดว่าเขาจะมาส่งผมครับ แต่ เขาแค่หลอกผมไปเลี้ยงเฉยๆครับผม หมดตังค์เขาก็ ไปกันหมดเลยครับ
ฮะ
แต่ไม่เป็นไรครับพี่แจ็คผมก็เดิน
อืม
มาคนเดียวพี่ผมก็เดินมาเรื่อยๆจน ใกล้จะถึงรถ
ครับ
พี่แจ็คจำ โกดัง ฝั่งขวามือได้ไหมครับโกดังร้างนะครับ
เออ
ใช่ใช่ครับพี่ผม มองไปผมเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำยืนอยู่ตรง ข้างๆโกดังอะพี่มันจะมีพุ่มไม้อยู่นะครับ
เออ
ที่แรกผมก็เพ่งเล็งดูดีๆพี่ว่าเฮ้ย คนหรือเปล่าแต่ว่า เวลานั้นนะพี่ ใครเขาจะมาทำอะไรตรงนั้นครับ
เออ
ใช่ครับพี่เชื่อไหมว่าผม
เออ
ก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆพี่ผมเห็นเป็น
เออ
ผู้หญิงใส่ชุดขาวพี่
เออ
ยืนอยู่พี่ผมยาว ปะบ่าเลยพี่
เออ
ผมเห็นเท่านั้นเลยพี่
เออ
ผมมั่นใจเลยว่าพี่ว่าไม่ใช่คนพี่
ครับ
ผมวิ่งเลยพี่
ใจหายเลยนะ
ไม่ใช่ครับพี่ผมไม่ได้วิ่งหนีพี่
ฮะ
ผมวิ่งใส่เลยพี่
เฮ้ย
ผมลากเข้าไปในพุ่มเลยพี่แล้วผมก็ จัดการเลยพี่
เออ
แล้วผมก็ จัดตรงนั้นเลยนะพี่
เออมันอยู่ตรงนั้นจริงๆกล้าจัดเหรอ
เอาจริงๆเลยนะพี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้พี่
ครับ
ผมไม่เคยเลือกพี่ผมสะดวกที่ไหนผมก็จัดที่นั่นเลยพี่
โคตรโหด
แล้วผมก็ทำทุกอย่างจนเรียบร้อยพี่ผม
ครับ
ก็สบายตัวมากพี่ผม
ครับ
ก็เดิน ขึ้นรถพี่ก็
ครับ
กลับบ้านอย่างสบายใจครับ
ครับ
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ๊คครับ
โหดมากโหดมากเรื่องนี้น่ากลัวจริงคุณตั้มนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณตั้มนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้มาปิดท้ายคืนนี้ได้ขนลุกน่ากลัวจริงๆสำหรับเรื่องนี้คุณตั้ม
ครับขอบคุณพี่แจ๊คครับ
ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะคุณตั้มนะ
อุ้ยแต่ถ้าเรื่องแนวนี้พี่ผม เล่าอยู่ ทั้งชาติก็ไม่หมดพี่ เดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ครับพี่
ขอบคุณครับคุณตั้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus